มาแล้วทุกคนกับโปรโมชั่นใหม่จาก OverTopup สำหรับเติมฟีฟ่าแต่ไม่ใช่แค่ฟีฟ่าคุณยังเติมเกมมือถือมากมายบนหน้าจอไม่ว่าจะเป็น Genshin Ragnarok แอล โอ แอล หรือ อาร์ โอ วี แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้นะครับ หมื่นสองพัน FIFA Point ในราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และแจ้งว่ามาจากเพจเราเนี่ย ทักไปนะครับเขาลดให้อีกนะทุกคนอย่าลืมนะครับ OverTopup ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับ จัดไป มาต่อกันที่ fifacoin dot com นะครับ รหัส ZEALX นะครับ บนหน้าจอนี้กรอกเลยลด ห้าเปอร์เซ็นต์ search ใน Google ตามนี้ได้เลยนะครับ พอเข้าไปปุ๊บก็เตรียมตัวไป search หา coin ที่ทุกคนต้องการนะครับ ราคาก็มีทั้ง PlayStation แล้วก็ Xbox รวมถึง พี ซี ด้วยกรอกโค้ดทางด้านขวาบนหน้าจอเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ fifacoin dot com อ่าเรามาถึงร้านอุปกรณ์กันบ้าง นี่คือฉลามช็อปร้านที่เปิดมากว่า สิบ ปี ขายทั้งอุปกรณ์ พี เอส สี่ พี เอส ห้า Xbox สามหกศูนย์ Xbox One จะเล่น พี ซี เล่น PlayStation ถ้าหากว่าจอยพัง จอยเสีย หรืออยากได้อุปกรณ์เสริม ติดต่อไปเลยครับ ฉลามช็อปนะครับ ทุกคนลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม เอาละครับ สวัสดีคนดูจากทุกช่องทางนะ YouTube และ Facebook จากที่ดูคลิปนี้ย้อนหลัง หรือว่าดูในไลฟ์นะครับ เนื่องจากว่าคนที่ดูไลฟ์เนี่ยก็ต้องเป็น member นะถึงจะดูย้อนหลังได้ เพื่อเป็นเครดิตกับคนที่ช่วยสนับสนุนผมนะครับ ส่วนใครดูคลิปนี้ย้อนหลังก็จะได้เห็นคลิปนี้ไปนะอ่ะเรามาดูกันว่าวันนี้มีอะไร วันนี้เป็น Showdown ครับ แต่เป็น Showdown ที่พิเศษหน่อย แล้วผมก็ยังไม่ได้กดข้ามเพื่อแปลให้ทุกคนฟังนั่นเอง Showdown อันนี้เนี่ย อี เอ ทำการบอกว่าจะมี giveaway กับเมเทียส เมเทียสคุณย่าใช่ไหมมาเทอุส มาเทอุสนั่นแหละ ไม่ใช่เมเทียส มาเทอุสคุณย่า ก็เขาบอกว่าคนที่ชนะก็ยังเหมือนเดิมก็คือบวกสอง การนี้ถ้าใครชนะในชีวิตจริงเนี่ยจะกลายเป็นเก้าสิบ แต่ถ้าเสมอจะบวกแค่หนึ่ง เพียงแต่ว่าเราทำพิเศษมาหน่อย เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นช่วง FUT Birthday คือถ้าถ้าถ้าเสมอหรือชนะเนี่ย สองคนเนี้ยนะ รับไปเลยเท้าห้า อ่า แบบจุกๆ แต่ถ้าคนใดคนหนึ่งแพ้คนแพ้ไม่ได้ เรียกว่าไงดีล่ะ การ์ดแทงบอลอีกแล้วนะครับ การ์ดแทงบอลอีกแล้ว เพราะว่า ก็เท้าห้าเลยอ่ะดูออกไหมครับ เท้าห้าเลย เพราะฉะนั้นราคามันก็จะตึงๆหน่อย อืม ราคามันก็จะตึงๆหน่อย เพราะฉะนั้น ก็ลองเดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่า อ่า แล้วเขาบอกอีกว่า เอออ๋อ ไม่มีอะไร แค่เอาแต้ม FUT Champ ไปนี่ได้ ไปเล่นไอ้นี่ได้ เดี๋ยววันนี้เล่น Rivals ซะหน่อย ทำ เอ่อ เล่นในไลฟ์อะนะ ทำ <laughs> ทำ quest ทำอะไรหน่อย อ่ะ เรามาดูก่อนวันนี้โทเค็นเดิมมี สิบสี่ ถูกไหมครับ เมื่อวาน ก็ Daily Login วันนี้ก็จะได้ แปดสิบสามคูณสาม มาเพิ่ม ก็ไม่ได้มีโทเค็นเพิ่มอะไรจาก Daily Login ใช่ไหม โอเค ผมเช็คให้นะ ผมเช็คให้อยู่ แล้วก็ตัวซ้ำผมเยอะ เพราะว่าผมทำ loop พนันเล่นกับคนดูเมื่อวันก่อน บอกว่าไม่ลง stream ถ้าไม่ได้การ์ดสี วันนี้เอาอีกดีป่ะไม่รู้ แต่ว่าตัวมันซ้ำเยอะจัดแล้วอะมันซ้ำเยอะจัด เดี๋ยวดูก่อนว่าย่อยอะไรได้ไหม เอส บี ซี มีกิฟไว้เมทิอุสคุนย่า แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็มิเชล อันโตนิโอ นั่นเอง วันนี้มาแบบตึงๆเลย สามใบใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีซองอะไรมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมีซอง promo สามพัน FIFA Point ด้วยก็เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ แต่ เพื่อเป็นการไม่ลืมเตือนสติทุกคนก่อนก็คือนี่ครับ Daily Login ครับ จัดก่อนเลย อย่าเพิ่งทำอย่างอื่น จัดนี่ก่อนเลย รับ แปดสิบสามคูณสาม ไปทันทีใน quest นะครับ แล้วก็ได้ แปดสิบเอ็ด double จากซองนี้มีคนเปิดได้เป้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ทำไปเถอะไม่ได้เสียหายอะไรครับ ซองมันทำง่าย ก็ ตัวโอ้ ตัวยืมทำไมมันเปิดได้ดีขนาดเนี้ย ตัวยืมมันแบบว่า ได้ทั้งมาเซียล เดิร์กเขา มากอสลอเรนเต้เลยเหรอ ป๊าดทีเราเปิดซองที่มันไม่ใช่ตัวยืมมันไม่ได้แบบนี้บ้าง นะ มีคนบอกว่าโทเค็นมาใน First Own Fiesta ด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมพาไปดู ก็รับไปเลยนะครับ แปดสิบสามคูณสาม นะ จาก Daily Login นะ ฟรีๆ แจกแพ็คฟรีเรื่อยๆ ช่วงนี้ ใช่ไหม First Own Fiesta มาอีกแล้วเหรอ อีกหนึ่งโทเค็น แปลว่าวันนี้มีทั้งหมด สิบห้า โทเค็นนั่นเองนะครับ โอ้โห ก็มีเวลา หก วันน่ะ เดี๋ยวค่อยจัดแล้วกันนะ เดี๋ยวจัดเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวใน stream อ่ะ เดี๋ยวเล่นใน stream โอเค ก็ ไป ซอง promo มีอะไรอีก เดี๋ยวก่อนไปวิเคราะห์นักเตะนะครับ ซอง promo มีในส่วนของ Birthday Wishes หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ใบ อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดใช่ไหม เดี๋ยวจะมีเปิด คุณนามจะส่งมาเปิดท้ายคลิป น่าเปิดจริงๆ มิดไอคอนนี้มันไม่เอานะ ไม่เอามิดแล้ว แล้วก็ ไม่มีซองโทเค็นมานะครับ ผมดูซองโทเค็นมีซองเดิมๆนะ ไม่มีโทเค็นมา ซอง preview ยังอยู่ก็ เผื่อฟุก เปิดกันไปได้เรื่อยๆนะครับ เปิดไปได้เรื่อยๆ ใครสะดวกก็เปิดไปได้แปดห้าขึ้นก็ ก็หวานแล้วนะครับ อ่ะ ไม่มีอะไรอันนี้ เดี๋ยวซองค่อยไปรีวิวท้ายคลิปนะครับ แล้วก็มาดูพลังกันดีกว่า กิฟไว้กับเมทิอุสคุนย่าก่อน ค่อยอันโตนิโอ ใช้เอ่อแปดห้าใช่ไหมกับแปดหกอืม ก็ไม่ได้ถูกแล้วเนี่ย กิฟไว้ล่ะ โอ้ กิฟไว้แพงกว่าอีกนะครับ กิฟไว้นี่เท้าสี่อยู่แล้วอ่ะก็มันจะกลายเป็นเท้าห้านั่นเอง ใครอยากจะเล่นก็ ผมว่ามันไม่สุดเท่าไหร่พลังเกมรับจะไปเล่น box to box ก็กระไรอยู่อึดก็ไม่ได้อึดขนาดนั้น composed ก็กลางๆเลี้ยงกลางๆเนาะ ค่อนไปทางดีหน่อยๆเพราะไอจีเยอะจ่ายกลางๆยิงไม่ได้ดีมากแต่วิ่งเร็วดี แต่ดูจะเป็นกลางรุกซึ่งไม่เหมาะกับ meta เกมนี้ แล้วก็เป็นตำแหน่ง เอส ที อาร์ เอ็ม ซี เอ็ม Work Rate โอเคเท้าโอเค ก็ยังไม่ ไม่ปังเท่าไหร่ แต่มัตเทอุสคุนย่าเท้าสี่ skill สี่เหมือนเดิมนี่มาจากแอตเลติโกใช่ไหม skill ยิงมีนะครับนภัสเค โอ้มีนภัสเค donate มาให้นะครับยี่สิบบาทจากเอ่อทิปมีนะครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับมีทิปมีมาให้เพิ่ม แต่ไม่ได้เขียนอะไรนะ donate ตรงมาให้นะครับขอบคุณมากครับ วันนี้มีค่าแรงขั้นต่ำประมาณสี่ร้อยบาทแล้วรอดแล้วนะครับ อยู่รอดไปอีกวันโอเคแล้วก็ อันนี้ก็ stat ก็ดีกว่าตัวเมื่อกี้คือใส่ hunter ไปเนี่ยก็จะวิ่งเต็มหมดถูกไหมคือเราต้องนึกเผื่อไปตอนชนะด้วยถ้าชนะถ้าวูฟชนะเนี่ย มันจะบวกสองแล้วมันจะวิ่งเต็มยิงเต็มหมดถ้าเราใส่ hunter ถูกไหมครับแล้วก็ stat อื่นก็จะสูงเห็นไหมอึดกว่าด้วย ก็เชียร์ตัวนี้มากกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าบวกเท้าด้วยกับไซก้อยได้สองเท้าก็ยิ่งเยี่ยมเลยเปลี่ยนตำแหน่งได้หลายหลากหลากหลายด้วยลิงก์ก็ง่ายเพราะว่าเป็นบราซิล ก็แล้วแต่เลยแต่ผมว่าถ้าจะทำก็คงทำคุณย่านะครับ แต่ว่ามันมีอีกหน่อหนึ่งด้วยก็คือมิเชลอันโตนิโอเท้าห้า skill สี่ อันโตนิโอมาแล้วนะตัว meta บ่อยๆของ ฟีฟ่า เรียกว่าจัมสูงมงสูงตัวไม่สูงมากนะแต่ว่าค่ากระโดดเก้าสิบสี่แข็งเก้าสิบเอ็ด เท้าห้า finishing แปดสิบเก้า ทีมชาตินี่ลิงก์ยากแน่ๆลิเอ่อลิงก์ยากแน่ๆแล้วก็จ่ายบอลก็กลางๆเลี้ยงก็ไม่ได้ดีเวอร์ compose ไม่ค่อยเยอะครับ compose ไม่ค่อยเยอะน่าจะ เอ่อ ไม่ใช่ตัวระดับ tier S แน่ๆเพราะว่า compose น้อยไปหน่อยแล้วก็ เอ่อ volley ในกรอบอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่มันช่วยช่วยด้วย hunter ได้ไม่มีปัญหา ร่างกายดีแล้วประเด็นคือเท้าห้า เอาไปวิ่งริมเส้นน่าจะไถโหดไม่แพ้ดาม่าเลยเพราะว่า เอ่อพละกำลังสูงมาก ถ้าจะเอาสูงอีกก็สามารถ boost ได้ด้วยเอ่อฮอกใช่ไหม เออเดี๋ยวไปลองใส่เคมีดูราคาเท่าไหร่ดีวะ ราคาไม่แพงหรือเปล่าโอ้โห ก็ไม่ถูกแฮะ ราคาก็ไม่ถูกแฮะ ราคาก็ล่อไป น่าจะ น่าจะไม่ได้ถูกเวอร์อ่ะเพราะมีแปดหกด้วย ก็แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรถูกไหมเพราะว่าเราอ่ะทำแปดสิบบวก ดูบมาอยู่ ทุกคนก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก ทุกคนก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก เพราะว่า เอ่อ อย่างผมนะ อย่างผมเนี่ย เปิดแพ็คเล่นกับคนดูในไลฟ์เมื่อวานเนี่ย ผมมีตัวซ้ำบานเลย ผมก็เดี๋ยวทำอันโตนิโอมารีวิวแล้วกัน เนี่ย ดูตัวซ้ำผมสิ ก่อนจะไปดู stat อะไรอย่างนี้นะ อันนี้คือผมเปิดเล่นในไลฟ์ไปดูย้อนได้ ผมไม่ได้ลงคลิป ผมลงคลิปของ ไอ ดี คนอื่นไปใช่ไหม เมื่อวาน นี่คือแบบยังไม่รวมตัว rate สูงที่ผมได้อีก เออ เปิดเปิดไปมันก็ได้ตัวมาย่อยอยู่ ก็เดี๋ยวทำมาตัวนิโอมารีวิวแล้วกัน เพราะว่าตามสัญญา เอ บี ซี มันไม่ได้แพงเวอร์อะไรจนขั้นแบบ ผมก็จะทำมารีวิวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอย่าลืมทำ First On Fiesta ด้วยป่ะ ไปดู stat กันดีกว่า ดู stat เสร็จเปิดแพ็คของ promo ตะกี้ให้ดู แล้วก็เดี๋ยวผมมานั่งทำอันโตนิโอแล้วไปรีวิวให้ดูในในไลฟ์นะครับ ก็เข้าฟุตบินกันดีกว่า <coughs> เข้าฟุตบินก่อน เอาโอเค ฟุตบินมาแล้วนะ น่าจะมาครบแล้ว ทั้งกุนย่า ทั้งกิฟไว้ แล้วก็อันโตนิโอนั่นเอง พรุ่งนี้น่าจะกองเต้มาละ เพราะว่าวันเกิดเนาะ วันเกิด ก็มาดูอันโตนิโอราคาแสนห้า เดี๋ยวผมทำมารีวิวให้ครับ ไม่มีปัญหาจัดให้ ก็พลังที่บวกมานี่ boost จากตัวทองมา อันโตนิโอเนี่ยเท้าความให้ฟังก่อนนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเล่นฟีฟ่าหรือว่าคนที่เล่นมาพักหนึ่งแต่ไม่ค่อยรู้นะครับ อันโตนิโอเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นตัว meta นะครับ ช่วงตัวภาคยี่สิบเอ็ดลงไปเนี่ยเห็นไหมมันเป็นตัวการ์ดเริ่มต้นไม่ใช่ meta ใช้คำว่าเริ่มต้น คือมันวิ่งเร็วแล้วมันก็สมัยก่อน hunter เนี่ยใส่เนี่ยบวกวิ่งสิบ สิบ ไม่ใช่บวกแปด แปดแบบตอนนี้นะครับ มันก็ไอตอนที่มันวิ่งแปดห้าเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยใครเพิ่งมาเริ่มเล่นฟีฟ่าเนี่ยก็จะใช้บริการเขาเออใช้บริการเขาเพราะว่ามันมีพละกำลังร่างกายที่ดีเห็นไหมอันโตนิโอนี่ถูกกว่าคุณย่ากับกิฟไว้อีกนะ แล้วก็แต่ว่าอย่างที่บอกแหละตัวพวกนี้มันเป็นราคาเผื่ออัพผมวิเคราะห์ไว้ให้ละเอียดหมดแล้วนะตัวพวกนี้ก็ลองใส่ให้ดูเห็นไหมเว้นไว้สองพอดีเห็นไหมยิงก็เต็มนะใส่ hunter ก็เต็มแล้วเท้าห้าตัวเนี้ยจะโหดกว่าอันโตนิโอนะถ้ามันอัพเท้าห้านะครับ อันนี้คือทุกคนก็ไปแทงบอลเอาว่าเอ้ยวูฟชนะเปล่า ถ้าวูฟชนะใบนี้โหดกว่าอันโตนิโอเพราะว่า compose อะไรก็ดีกว่า stat อัพโหดกว่าแน่นอนโหดกว่าแน่นอน แต่ว่ามันเป็นการ์ดแทงบอลก็ลองดูแล้วกันว่าชอบหรือเปล่านะครับถ้ามันกับเท้าห้าก็ไม่ทำก็เสียดายอยู่ มอร์แกนกิฟหรือกิฟไว้ก็ อันนี้ผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ผมไม่ชอบ stat ยิงที่มันครึ่งๆกลางรับที่ครึ่งๆกลางแล้วก็เอ่อผมเชียร์ไปทางคุณย่าดีกว่าถ้าจะทำสักตัวนะแต่ว่ามันเป็นราคาเผื่ออัพครับเป็นราคาเผื่ออัพยังไงก็ ลองวัดใจกันดูแล้วกัน เพราะว่าเลี้ยงก็เก้าสิบแล้วอ่ะ บวกอีกสองก็โหดเลยนะโหดเลย ไม่ทำหน้าเสียดายนะมีพี่วูดดี้เมนบอกว่าคุณย่าสนุกสนานใช่เพราะมันราคาเผื่ออัพ แต่ผมจะทำในส่วนของตัวที่อัพมาแล้วนั่นเองนะก็ก่อนที่จะเป็นอลันเชเลอร์ เดี๋ยวเราลองใช้บริการอันโตนิโอซะหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าจุดเด่นของเขา ก็คือพละกำลังกับมงไถได้ แล้วก็เลี้ยงก็ถือว่าค่อนข้างไปในเกณฑ์ที่ดีแหละ ดีเลย แต่ compose มันน้อยไปหน่อยนะฟีฟ่ามันก็ค่อนข้างสำคัญนะครับ compose บวกกับที่เขาไม่มี skill ยิงอะไรแต่มีมงนะมันเน้นมงซะแล้ว แต่ไม่เป็นไรเท้าห้าอายุสามสิบสามแล้วนะเวลาผ่านไปอันโตนิโอนี่เปลี่ยนทีมชาติแล้วด้วย ก็แซนเตอร์ไปเลยนะครับแซนเตอร์ไปเลยวิ่งเต็มไปเลย เอาแบบว่าอย่างน้อยๆ ก็น่าจะฟิลอาดาม่านะ strength เยอะดี แต่ถ้าใครแบบเอ้ยพี่ผมขออีกหน่อยนึง ก็ฮอกเอา strength เก้าห้าไปเลย จะได้ลดจุดอ่อนหน่อย แต่ผมว่าจุดอ่อนมันคือ volley ด้วย hunter ดีกว่า ใช่ไหมก็น่าสนุกนะสำหรับอันโตนิโอ มี skill ทุ่มไกลด้วยดูเลย จะได้ทุ่มหรือเปล่า ที่สำคัญมันมี flair ครับ ก็น่าจะค่อยจ่ายค่อยอะไรได้ เดี๋ยวผมจัดอันโตนิโอมารีวิวให้ดูในไลฟ์แล้วกันนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ย เดี๋ยวเรา ทุกคนราคามันโอเค ราคามันก็ไม่ได้แพงเวอร์นะครับ
E A Sports.
เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราทำ loop ได้ ตอนนี้ตัวทั้งหมดอะราคามันอาจจะสูงกว่าที่ควรจะเป็นนิดนึง แต่ผมว่ามันไม่แปลกใจไง ผมบอกแล้ว ว่าทุกคน loop ได้มันยังไงทุกคนก็มีตัวทำอะถ้าทุกคนเปิดแพ็คบ่อยแล้ว loop ได้ใช่ไหมเออ ก็ปะไปดูซิว่าแล้วไอ้แพ็คเนี่ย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 แพ็คเนี้ยที่ผมกำลังจะเปิดเนี่ย คือ ถ้าหากว่าเปิดแล้วเกลือ แต่ดูนักเตะที่ได้มัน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 เยอะ มันเป็นแพ็คที่ดีแพ็คหนึ่งแหละ ถ้าว่าตรงๆนะอ่าตัวลิงใช้งานได้สองตัวคือไลท์กับเวนลาม่าอ่าใช่พี่พี่วูดดี้ไปทำตอเลสเล่นสนุก ตอเลสเนี่ยรอชุดสองชุดสองมาไหมตอเลสเท้าห้าหรือ skill ห้าก็ได้ครับเฟร์นันโด โอเค ก่อนเราจะไปเปิดแพ็ค promo เรามาดู rate player pick กันสักหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมเปิดแพ็คฮีโร่ทิ้งก่อนอุ้ย เรื่องนี้แล้วกันนูเนส birthday ใส่อะไรเหรอนูเนส birthday ผมว่า เดี๋ยวผมเปิดไปคุยไปก่อนคนดูในไลฟ์นะนูเนส birthday ผมว่าก็น่าจะน่าลองอุ้ยแปดหกมาเลยเหรอน่าลอง marksman ครับ strength เต็มๆมา daily มาตีหนึ่งเหรอ มาแล้วครับเอเนลิน มาตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วครับ daily นี่เปิดไปคุยไปครับ อยากเล่นเชียร์เลอร์ใช่เชียร์เลอร์ผมก็อยากเล่นอันนี้เหรอซ้ำเหรอเลือกไม่ซ้ำแล้วกันคุณนำเดี๋ยวพี่วันนี้ rate ดีจริงเปล่าของขวัญคือผมเปิดให้ดูตลอดคุณอาร์มก็เปิดเยอะนั่นน่ะนี่รอบที่สองดีแล้วผมได้ไม่ต้องทำหนักเห็นไหมคุณอาร์มได้การ์ดสีแล้วเปิดกี่ใบเองเปิดสามใบคุณอาร์มได้การ์ดสีแล้วผมไปพนันกับคนดูว่าขอแค่การ์ดสีดำการ์ดอะไรสักใบหนึ่งมันมันมันไม่ออกครับเปิดเป็นยี่สิบซองของอันนี้อะไรอันนี้นี่เปิดไปเดียวออกละผมกะว่าถ้าไม่ได้ไม่ลง stream ถูกไหมเมื่อวันก่อนโอ้เปิดแทบตายกว่าจะออกนะครับอันนี้เปิดแป๊บเดียวเขาออกกันละอยากได้ลำผาดลืมไปไม่น่าเปิดได้แต่ลำผาดถ้ามาก็ไม่น่าแพงเวอร์รอดูรอดูผมอยากเห็นว่า อี เอ จะเอาไอคอนตัวที่ตำนานอะไรมาให้เราได้ใช้อีกหรือเปล่ามาแต่มันมาอยู่แล้วแต่ใครจะมาเนี่ยสิผมตื่นเต้นกับตรงนั้นมากกว่าพี่ๆน้องๆเพิ่งเริ่มมากันตอนใกล้ๆตีหนึ่งสงสัยยังไม่มีใครรู้ว่าอัปเดตเที่ยงคืนแล้วแน่เลยนะครับเนี่ยดูดิเห็นไหมเขาเปิดกันง่ายมากเลยนะเนี่ยเปิดไปไม่กี่สิบใบก็ได้แล้วการ์ดดำแต่ไม่ใช่กับผมนะอีสักกับอันโตนิโอใครดีกว่ามันต้องอีสักอยู่แล้วสิโอ้ยไปเทียบกับอีสักยังไงล่ะอีสักยังอัพได้อีกด้วยนะครับเท้าห้าอยู่แล้ว work rate ก็ดีกว่านะอีสัก compose ก็ดีกว่าเปอร์ตีกับบาเลซี่เลือกตัวไหนดีโอ้โหเลือกตัวไหนก็ได้เลยครับผมว่ามัน tier เดียวกันเลยอะอยู่ที่ตำแหน่งไหนขาดนะเอิร์ธนี่แก้มือไหมพี่กันขอดูก่อนแล้วกันเพราะว่าเราอยากเล่นมากกว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นเปิดแพ็คเยอะเกินไปอ่ะเออเราอยากจะไปวาดลวดลายในเอ่อ Rivals หรือไม่ก็ First Own ซะหน่อยอืมวันนี้อยากเล่นอ่ะวันนี้อยากเล่นเดี๋ยวอันโตนิโอไปเล่นก็ได้วันนี้อยากเล่นบ้างโอ้โหแต่ว่าอันนี้ก็ walk out ใบเดียวแต่การ์ดสีไม่มาเลยฮะคุณย่า stat คล้ายๆลิเบอรี่แต่มันไม่เหมือนนะสิทีมชาติก็ไม่ใช่เท้าก็ skill move ก็ไม่ห้าความคล่องก็น้อยกว่าถ้าถามว่าเหมือนลิเบอรี่ไหมผมว่าไม่เหมือนแน่แค่ stat คล้ายเมื่อวานหกสิบลองไม่ออกเนี่ยดูดิคุณอามได้เต็มไปหมดเลยแต่ผมไม่รู้เลือกซ้ำไว้เนี่ยจะเป็นไรป่ะนะแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดแพ็คใหญ่ผมพยายามดูว่าเนี่ยอย่างแปดสี่เงี้ยผมก็เลือกไปก่อนเผื่อมันเผื่อมันไอ้นี่ได้เผื่อมันขายได้มัน rate สูงเอมเล่ชานอีสักเตโต้สโมเลกใครคู่หน้าดีก็อีสักกับเอโต้ไปเลยเอาห้ากับเท้าห้ากับเท้าห้าโหแต่เขาได้การ์ดดำเยอะจริงอลอนโซเล่นตรงไหนก็เล่นกลางนี่แหละกลางรับเชิง playmaker ในสูตรผมเมื่อวานอ่ะเปิดคลองน้อยก่อนเนี่ยผมไม่รู้สูตรมันใช้ได้จริงเปล่า ถ้าซ้ำควิกได้เลยนะผมพยายามจะเลือกแบบว่า ให้มันไม่ซ้ำที่สุดแหละ แล้วก็แต่เดี๋ยวผมสลับให้ว่ามันซ้ำไหมคาเซมิโร่เมยอง โอ้เนี่ยเวลามันออกแล้วมันก็ไปออกที่มันแบบว่า แทนที่จะไปกระจายกระจายออกโอเคซัมเมอร์ไม่ซ้ำนะเขามีตัว rate สูงเยอะมากเห็นไหมเขาอยากทำอะไรก็ได้เนี่ย อืม แชร์แล้วโอเคนะครับ กาก้าตัวท็อปกับโอเวรันใครยืนปีกดีเอาโอเวรันอยู่แล้วนะครับ <laughs> ตอบง่ายเลย นักแข่งใช้กันยังใช้อยู่เลย นะคู่บ้านคู่เมืองจริงภาคนี้เอาโอเวรัน ไป โอ้โห rate ไม่ค่อยดีนะ รูปแต่เขาแค่ได้การ์ดสีเยอะแต่แบบมันเป็นสีที่ เราก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะนะ คาเซมิโร่ขายได้เถอะโอเครอดแล้วคุณอาม คือถ้ามันขายไม่ได้ ขี้เกียจไปให้เขาดึงไงเพราะว่ามันเท่าไหร่อ่ะมันตัวแปดเก้าอ่ะใช่ไหม โอ้โห นี่ผมพยายามเลือกให้ซ้ำแค่นี้เองก็เจ้าตัวบอกให้ควิกได้เลยถ้าซ้ำนะครับก็เสียดายนิดนึงแต่ว่า คุณอามกำลังจะได้ birthday ละ ผมเคลียร์ตัวที่มันขายได้หมดละ เรามาดูครับทุกคนเขาเนี่ย อ้าว อะไรครับพี่น้อง อี เอ เรากำลังจะมาเปิดซองแล้วครับ คือ ไม่รู้เขามีซองทำอะไรไปบ้างนะ โอเค ซอง สามพัน FIFA Point เนี่ยอืม เฮ้ยเปิดไอคอนมิดได้ด้วยนะเนี่ยแต่ไม่น่าเปิดหรอก เปิด birthday เลยดีกว่า มา เดากันเล่นๆก็ได้ ร้อยยี่สิบห้าใบเนี่ยการันตีแปดเจ็ดสามใบทุกคนครับ ซองเนี้ยมี birthday ไหม เอาความรู้สึกอะทุกคนว่ามี birthday ไหม ผมเปิดคนดูทองล้วนบ่อย มาเลสกับโจโคปีกขวาถ้าชอบเล่น skill ก็มาเลสเลยครับ น้องเต้บีซีจะมีตำแหน่ง ซี เอ็ม ไม่เปลี่ยนไหมก็ควรมีนะนายโฮตอบไม่ได้หรอกรอดูทีเดียวโทเค็นมาใบเดียวใช่ครับป๊อต แล้วเฉลิมบอกโวเลอร์ทองพุสกัสบัปเป้ใช้ท่าคู่ตัวไหนดี ก็เป็นโวเลอร์กับบัปเป้ละกันนะครับในวัน มีคนบอกมีมีคนบอกไม่มีมีคนบอกมีเจ้าตัวบอกทองล้วน มีพี่สาวกับเยเลยมาแน่นอนโอ้ตัวตัวประจำเอาเวลันของจริงผมกดซื้อมาแล้วของจริงครับเอาเวลันไม่มีอะไรจะต้องสงสัยในตัวเอาเวลันอีก และนี่ครับเปิดแพ็ค สามพัน FIFA Point หรือแพ็คตึงที่สุด ห้าแสน ไปดูครับ แบบ Birthday อุ้ย เป็นพาราซิโอส แปดสิบเจ็ด ข้างในครับ ข้างในมีอะไรครับ มีซาร่ากองเต้ฟาบินโยอาราบ้าแต่ว่าตัวยืม rate สูงอย่างเดียว rate สูงอย่างเดียวไม่มี สี birthday แล้วสุ่มได้จอร์จเบสซะด้วย ลุ้นข้างหลังอย่างเดียวครับทุกคน เออ เออ ยัง ปึ๊บโอ้โหยังอีกเหรอ ยังอีก โอ้ โหมีแปดหกซ้ำอยู่ตรงนี้ด้วยแต่ว่า มี birthday ครับ มี birthday จริงครับ แต่ว่า การ์ดดำมันจะเยอะไปไหนก็ไม่รู้นะภาคนี้การ์ดดำ rate ออกง่ายมากๆเป็นตัวที่มีอยู่แล้วครับ ไม่ดีเท่าไหร่